สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทคโนโลยีทอล์กนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นวงจรที่ใช้สำหรับเตรียมสอบเป็นนายช่างไฟฟ้านะครับ สำหรับวงจรที่ใช้เป็นคำถามของโจทย์นี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นวงจรที่มีค่าความต้านทานต่อขนานกันอยู่ 5 ตัวนะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วย R1 R2 R3 R4 และก็ R5 นะครับ ซึ่งค่าความต้านทานแต่ละตัวก็จะมีค่าดังนี้นะครับ R1 ก็จะมีค่า 1K นะครับ R2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 2K R3 3K R4 4K R5 ก็ 5K นะครับ ส่วนแหล่งจ่ายนะครับก็จะเป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ มีค่าเท่ากับ 100 โวลต์นะครับ ส่วนคำถามของโจทย์นี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 4 คำถามย่อยด้วยกันครับคำถามแรกก็คือให้หาค่าความต้านทานรวมของวงจรนะครับ หรือ RT ส่วนคำถามที่ 2 ก็คือให้หากระแสที่ไหลผ่าน R1 นะครับ ก็คือกระแสที่ไหลผ่านตรงนี้นะครับ ส่วนคำถามข้อที่3นะครับ ก็ให้หากระแสรวมของวงจรนะครับ กระแสที่ไหลออกจากแหล่งจ่ายตรงนี้นะครับ ส่วนคำถามที่4นะครับ ก็ให้หากำลังไฟฟ้าทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวงจรนะครับ ก็คือกำลังไฟฟ้าที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ในวงจรนะครับ ที่เกิดขึ้นกับค่าความต้านทานทั้ง 5 ตัวนี้นะครับ โอเคครับ อันดับแรกเรามาหาค่าความต้านทานรวมของวงจรกันก่อนนะครับ สำหรับการหาค่าความต้านทานรวมของวงจรนะครับสำหรับคนที่มือใหม่แล้วก็ไม่ค่อยชำนาญนะครับ ก็แนะนำให้ใช้วิธีแบบพื้นฐานนะครับ ก็คือทำการยุบทีละ step นะครับ ยุบวงจรทีละ step นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ยุบค่าความต้านทานระหว่าง R4 กับ R5 รวมกันก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อทำการยุบวงจรแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดค่าความต้านทานตัวใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งก็จะขอใช้ชื่อค่าความต้านทานที่เกิดขึ้นใหม่ว่าเป็น R4 R5 นะครับ สำหรับวิธีการรวมค่าความต้านทาน 2 ตัวที่ต่อขนานกันอยู่นะครับ เราก็ใช้สูตรพื้นฐานดังนี้นะครับ ก็คือ R4 คูณ R5 นะครับ แล้วก็หารด้วย R4 บวก R5 หลังจากนั้นนะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ R4 มีค่าเท่ากับ 4K โอห์มนะครับ R5 มีค่าเท่ากับ 5K โอห์มนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็ 4K โอห์มบวก 5K โอห์มนะครับ ด้านบน 4 คูณ 5 ก็ 20 ด้านล่าง 4 บวก 5 ก็ 9 นะครับ 20 หาร 9 แล้วเมื่อหารกันออกมานะครับ ค่าที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ 2.222 K โอห์มนะครับ หรือ 2,222 โอห์มนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เรายุบค่าความต้านทาน R4 กับ R5 รวมกันแล้วนะครับ เราก็ทำการเขียนวงจรใหม่นะครับ ซึ่งหน้าตาของวงจรใหม่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ค่าความต้านทานที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือตัวนี้นะครับ R4 กับ R5 นะ แล้วเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับ เราก็ยุบค่าความต้านทาน 2 ตัวนี้รวมกัน ซึ่งค่าความต้านทานตัวใหม่นี้นะครับแอดมินก็จะตั้งชื่อให้เป็น R3 R4 R5 สำหรับสูตรในการคำนวณนะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับ กรณีที่มีค่าความต้านทาน 2 ตัวต่อขนานกัน เราก็จะใช้สูตรนี้นะครับ ก็คือด้านบนเราจะนำค่าความต้านทาน 2 ตัวมาคูณกันนะครับ ส่วนด้านล่างเราก็จะนำค่าความต้านทานของทั้ง 2 ตัวนำมาบวกกัน แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะแทนค่าลงไปนะครับ ด้านบนก็คูณกัน ด้านล่างก็บวกกันนะครับ แล้วหลังจากคูณกันบวกกันนะครับ ก็จะได้ค่าออกมาดังนี้นะครับ แล้วหลังจากที่ทำการหารกันเสร็จสรรพนะครับ ค่าที่ได้ก็จะเป็นดังนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 1.277K นะครับ หรือ 1,277 โอห์มสำหรับขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ยุบค่าความต้านทานรวมกันเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการยุบวงจรนะครับ ซึ่งหน้าตาของวงจรใหม่ก็จะออกมาเป็นดังนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีค่าความต้านทานที่เกิดขึ้นมาใหม่ หลังจากนั้นก็อีกเช่นเคยนะครับ เราก็ทำการยุบค่าความต้านทาน 2 ตัวนี้รวมกันนะครับ เพื่อที่จะทำการยุบวงจรให้ง่ายขึ้น สำหรับสูตรก็อีกเช่นเคยนะครับ กรณีที่ค่าความต้านทาน 2 ตัวขนานกันนะครับ ด้านบนก็เอาค่าความต้านทานของทั้ง 2 ตัวมาคูณกัน ส่วนด้านล่างก็เอาค่าความต้านทานทั้ง 2 ตัวมาบวกกันนะครับ และเมื่อแทนค่าลงไป ก็จะได้ดังนี้นะครับ จากนั้นเมื่อคูณกันและบวกกันเสร็จสรรพนะครับ ก็จะได้ค่าออกมาดังนี้นะครับ แล้วเมื่อทำการหารกันเสร็จสรรพนะครับ ค่าที่ได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ 779 โอห์มนะครับ หรือ 0.779 K โอห์ม หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรารวมค่าความต้านทาน 4 ตัวเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการเขียนวงจรใหม่นะครับ ซึ่งหน้าตาของวงจรใหม่ก็จะเป็นดังนี้นะครับ ค่าความต้านทาน 4 ตัวที่รวมกันนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับดังนี้นะครับ จากนั้นก็อีกเช่นเคยนะครับทำการยุบค่าความต้านทาน 2 ตัวนี้รวมกันนะครับ ซึ่งสูตรก็เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็แทนค่าลงไปนะครับ เมื่อคูณกันบวกกันเรียบร้อยนะครับ ค่าที่ได้ออกมาก็จะเป็นดังนี้นะครับ และเมื่อทำการหารกันออกมานะครับ ค่าความต้านทานรวมที่ได้ก็จะมีค่าดังนี้นะครับ เท่ากับ 0.438 K โอห์มนะครับ หรือ 438 โอห์มนะครับ ซึ่งค่าความต้านทานตัวใหม่นี้นะครับ ก็จะเป็นค่าความต้านทานรวมครับ หรือ RT นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราก็สามารถตอบคำถามข้อที่ 1 ได้แล้วนะครับคำตอบสุดท้ายก็คือ 0.438 K โอห์มนะครับหรือถ้าแปลงหน่วยเป็นโอห์มก็จะเท่ากับ 438 โอห์มนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นคำถามข้อที่2นะครับ โจทย์ก็ให้คำนวณหากระแสที่ไหลผ่านค่าความต้านทาน R1 นะครับก็คือกระแสที่ไหลผ่านตรงนี้นะครับ สำหรับคำถามข้อนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับเราก็เอากฎของโอห์มมาจับกรณีที่เราต้องการหากระแสนะครับเราก็เอาแรงดันหารด้วยค่าความต้านทานนะครับ แรงดันในที่นี้ก็คือ E นี่นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ100หลังจากนั้นเราก็แทนค่าลงไปนะครับ E หรือ V หรือแรงดันมีค่าเท่ากับ100โวลต์นะครับส่วนค่าความต้านทานมีค่าเท่ากับ 1K โอห์มนะครับหรือ 1000 โอห์มนะครับตรงนี้ แล้วเมื่อหารกันเสร็จสรรพนะครับก็จะได้กระแสเท่ากับ 0.1 แอมป์ โอเคครับถัดไปมาดูคำถามข้อที่3นะครับซึ่งโจทย์ให้หากระแสรวมของวงจรนะครับ สำหรับการหากระแสรวมของวงจรนะครับก็ไม่ยากนะครับก็คือเอาแรงจ่ายหาค่าความต้านทานรวมของวงจรนะครับ ก็ตามสมการนี้นะครับ ซึ่งแรงจ่ายก็จะมีค่าเท่ากับ100โวลต์นะครับ ส่วนค่าความต้านทานรวมของวงจรนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.438 K โอห์มนะครับหรือ 438 โอห์มนะครับ หลังจากนั้นเมื่อทำการหารกันเรียบร้อยนะครับก็จะได้ค่าเท่ากับ 0.228 แอมป์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคำถามที่4นะครับซึ่งโจทย์กำหนดมาให้หากำลังไฟฟ้าที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวงจรนะครับหรือ PT นะครับ สำหรับวิธีการคำนวณหากำลังไฟฟ้าก็จะมีสูตรหลักๆให้ใช้อยู่3สูตรด้วยกันดังนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครถนัดสูตรไหนนะครับก็เลือกใช้สูตรนั้นนะครับ สำหรับวิธีแรกนะครับก็สามารถคำนวณได้ดังนี้นะครับ ก็คือใช้สูตรแรงดันยกกำลังสองหารด้วยค่าความต้านทานนะครับซึ่งเมื่อแทนค่าลงไปนะครับแรงดันมีค่าเท่ากับ100โวลต์ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็หารด้วยค่าความต้านทานรวม ซึ่งมีค่าเท่ากับ438โอห์มนะครับ100ยกกำลังสองเท่ากับหมื่นหมื่นหารด้วย438โอห์มนะครับ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 22.83 วัตต์ ส่วนวิธีที่2นะครับก็จะเป็นค่าความต้านทานคูณด้วยกระแสยกกำลังสองนะครับ ซึ่งเมื่อแทนค่าลงไปก็จะได้ดังนี้นะครับค่าความต้านทานก็จะมีค่าเท่ากับ438โอห์ม คูณด้วยกับกระแสนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.228 นะครับ แล้วก็ทำการยกกำลังสองนะครับ แล้วเมื่อคำนวณเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ค่าเท่ากับ 22.77 วัตต์นะครับ ส่วนวิธีที่ 3 นะครับ ก็ใช้สมการแรงดันคูณด้วยกระแส กรณีของไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็ไม่มีค่า power factor เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็สามารถใช้แรงดันคูณด้วยกระแสหรือ V คูณ I ตรงๆได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อแทนค่าลงไปนะครับ V มีค่าเท่ากับ 100 นะครับ กระแสรวมของวงจรก็จะมีค่าเท่ากับ 0.228 แอมป์นะครับ เมื่อคำนวณเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ค่า power ที่ได้ก็จะได้เท่ากับ 22.8 และจากตัวอย่างทั้ง 3 ที่ผมคำนวณให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะใช้สูตรไหนก็ตามนะครับ ค่า power ที่ได้ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านชอบสูตรไหนถนัดสูตรไหนนะครับ ก็เลือกใช้สูตรนั้นนะครับ โอเคครับ เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ทั้ง 4 คำถามนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ